สวัสดีครับ วันนี้พาเข้าสวนอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาที่ต้นสละอินโด สายน้ำผึ้งของเราต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก่อนหน้านี้เราได้ทำการตัดแต่ง กิ่งก้านเขาออกนะครับ ตอนนี้ก็ดูโปร่งขึ้นแล้วนะครับ วันนี้มีดอกสละบาน สองทลาย สองทลาย สามทลายเล็กๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาตัดแต่ง กาบหุ้มดอกนะครับ ของสละ ทลายนี้กันเลยนะครับ ทลายนี้มีบานอยู่ สี่ช่อดอกนะครับ นี่ครับ บานแบบนี้เลย ดอกค่อนข้างใหญ่นะครับ ต้นนี้ เพราะว่าเป็นต้นที่ ค่อนข้างเป็น กอค่อนข้างใหญ่เลยครับ ต้นนี้อายุ สามถึงสี่ ปีนะครับ ประมาณนั้น ก็ ก่อนหน้านี้ข้างๆมือด้านซ้ายก็เราก็ได้ผสม เกสรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ ก็เริ่มจะติดผลแล้วนะครับ ผลเล็กๆแล้ว มาวันนี้ก็ข้างๆกันอีกเหมือนเดิมครับ ทลายนี้ก็เริ่มบานแล้วนะครับ บานพร้อมเลยครับ ตอนนี้ ก็พยายามตัด เคลียร์กาบหุ้มดอกของเขานะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ ก็จะอยู่รอบๆดอกนะครับ ก็ตัดออกให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือแต่เฉพาะ ช่อดอกของเขานะครับ เพื่อเราผสมเกสรเราจะได้ผสมง่ายขึ้นนะครับ และก็จะผสมได้ทั่วถึงขึ้นด้วย ต่อมามีด้านล่างอีกครับ มีหนึ่งทลาย ทลายเล็กๆนะครับ ดอกเล็กมาก หนึ่ง มีสองดอกนะครับ ตรงนี้ สองดอกเล็กๆ วันก่อนก็ได้เอา เป็นแกบหมัก มูลวัวนะครับ มาใส่ รอบๆ รอบๆต้นของเขานะครับ แล้วก็ตัดแต่ง กิ่งก้านเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราเตรียมเกสรนะครับ ตัวผู้ที่แช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ โดยใช้แปรงนะครับ แตะๆไปแบบนี้แล้วก็ นี่ครับ ก็จะติดมาขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาแตะ ลูบๆบริเวณดอกของเขานะครับ ก็ใช้แปรง แตะแบบนี้นะครับ แตะเล็กน้อยก็พอครับ ก็ติดขึ้นมา แบบนี้นะครับ นะครับ ก็ลูบลูบขึ้นไปแบบนี้ ให้พอทั่วๆก็พอแล้วนะครับ จริงเราใช้ปริมาณน้อยๆ เกสรเขาก็จะฟุ้งกระจายไปจับบริเวณ ดอกของ สละตัวเมีย อ่า แบบนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นเกสรมันเขาฟุ้งอยู่นะครับ ก็ใช้พู่กันลูบแปรงทาสีลูบ ทั่วๆแบบนี้ครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ สองทลายเล็กๆ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งทลายตรงนี้นะครับ ด้าน ตรงข้าม ก็จะมีเล็กๆอยู่ หนึ่งดอกนะครับ อันนี้ ค่อนข้างเข้าไปตัด ลำบากนิดนึงนะครับ ก็ใช้มือ แหวกๆกาบหุ้มดอกออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้แปรงนะครับ แตะ เกสรตัวผู้ เพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มาป้ายๆแบบนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ อันนี้ให้ดูแปรงทาสีนะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์สิบสองนะครับ มี มีเลขสิบสองเขียนไว้อยู่ ก็ถือว่าใช้ดีเลยนะครับ แต่ใครถ้าถ้าใครมีพู่กัน ที่เป็นขนาดใหญ่หน่อยมันก็ ก็จะดี ด้ามยาวๆนะครับ ก็จะดีครับ พามาดูอีกต้นหนึ่งครับ เนี่ยต้นนี้ยังดอกยังไม่บานนะครับ เป็นสีเขียว แบบนี้อยู่นะครับ แต่ก็ใกล้บานแล้ว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็มีบานอยู่นิดหน่อยนะครับ ถ้าเห็นดอกแบบนี้ก็เราสามารถมา มีเวลาเราก็มาตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกาบหุ้มดอกได้เลยนะครับ เพราะว่าวันรุ่งขึ้น ช่วง เย็นๆเขาก็จะบานเต็มที่แล้วครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะบานเร็วมากครับ ถ้าเรามีเวลาเราก็จะมาตัดแต่งไว้รอเลยครับ พอช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้ก็มาสามารถมาผสมได้แล้วครับ ช่อดอกนี้ วันนี้เราก็เลย มีเวลาเหลือเราก็เลย ตัดแต่งกาบหุ้มดอก เตรียมไว้พร้อมให้พร้อมเลยครับ พรุ่งนี้เย็นก็บานแน่นอนครับ ทลายนี้เป็นทลายเล็กๆนะครับ เป็นต้นเล็ก ก็ มีอยู่สองช่อดอกนะครับ ในหนึ่งทลาย แล้วก็ ใช้มีดนะครับ ตัดแต่ง ถากหนาม บริเวณก้าน ก้านใบออกนะครับ เพื่อไม่ให้ มา ทิ่มเรานะครับ ตอนเราเข้ามาผสมเกสร ก็เคลียร์ทิ้งไว้ครับ แล้วก็ไม่ให้ ทิ่มบริเวณลูกอ่อนของสละด้วยนะครับ ถ้ามีการทิ่มเนี่ยจะทำให้ลูกสละเรามีตำหนิ หรือเน่าได้นะครับ ก็เคลียร์บริเวณนี้ให้มันเรียบๆหน่อยครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตัดแต่ง เรามาอัปเดตลูกนี้ครับเนี่ยทลายนี้นะครับ ก็ลูกค่อนข้างโตขึ้นมาแล้วบ้างแล้วนะครับ ที่เราเคยผสมเกสรไว้ตั้งแต่คลิป แรกๆนะครับ ก็เริ่มโตแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาผสมเกสรดอกสละนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ